ตอนนี้เราอยู่กันใน Payday 2 กับการทดสอบ skill สาย Real Dallas นะครับ ซึ่งเป็นหลังอัปเดต 100 นะครับ เห็นว่ามีหลายคนชอบในสายนี้ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าพอมันอัปเดต 100 แล้วก็ไม่รู้ต้องอัพยังไงกันใช่ไหมผมก็เลยเอาใหม่นะครับ เริ่มทำให้ใหม่แล้วก็ แต่เนื่องจากวิธีการเล่นระบบหลายอย่างในเกมเปลี่ยน skill นี่เปลี่ยนหมดแน่นอนนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ความสามารถหรือว่าวัตถุประสงค์ของ build นี้ก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกันนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมขอหาห้องก่อนที่เราจะ คุยกัน เนื่องจากว่าผมจะต้องเก็บ perk นะครับ เพื่อที่จะทำคลิปให้นะครับของBiker นะครับ เพราะงั้นผมจะ เล่นด่านที่ผม น่าจะได้ EXP เยอะ
I struck a deal with the biggest syndicate on the West Coast, selling their safe to the East Coast.
โอเค มาเล่นเลย เดี๋ยวก็มีคนเข้ามาเองนะครับ จะมีความแตกต่างนิดหน่อยครับ ถ้าว่าเป็นอันเก่าเนี่ย รู้สึกว่าผมจะเน้นไปที่การ เรียกพวกนะครับ คือเอาศัตรูมาเป็นพวกเรานะครับ แล้วก็ ชุบชีวิตเพื่อนนะครับ จะมีหลักๆอยู่2อย่าง แล้วก็คอยให้กระเป๋ายาอะไรพวกนี้นะครับ ถามว่า มันเหมือนเดิมไหม แน่นอนว่าเหมือนเดิม เพราะว่าสำหรับผมภาพของดัลลัสในหัวผมยังคงเหมือนเดิมนะครับ
Just hit the West Coast. LA is completely messed up, and that's where you're heading. Seems Vlad has set up some big deal to move some freight from Seattle to DC.
แต่ ว่า คราวนี้เราจะ เน้นหนักไปที่
The shippers he contracted were in LA when the quake hit.
การเรียก พวกจริงๆนะ
I guess they were going to ship out of Long Beach.
ครับมันเป็นการเรียก พวกที่เยอะที่สุดนะครับ เท่าที่เคยทำมา เพราะ ว่า
Vlad wants his freight secured safely.
ตอนนี้มันสามารถเรียกได้ถึง2 ตัวนะครับ
No time for planning on this one.
แล้วก็เป็นการจับตัว ประกันที่มาก
LA is wrecked and the roads are messed up, so we're going to...
ที่สุดด้วย เพราะว่า เราสามารถสั่งศัตรูให้นั่งได้ รัวๆเช่นกัน
You guys ready? This is where you get out.
เป็นการดึงจุดเด่นสุดแล้วนะครับ เท่าที่ผมจะพยายามทำได้นะครับ
Here's the drop zone. Stand by.
Jesus, it looked bad on the news, but
เพราะว่า
Vlad's pretty upset about these safes.
ตอนนี้เราใช้ perk Crew Chief ซึ่ง
Wants to talk to you.
Is this on?
ก็เป็นของ
Hello? Where the fucking
Dallas ด้วยนะครับ
Ah, there you are. Open ear.
มันเป็นสายที่
Safes are in the trucks. I need every single one to come out safely.
เขาเรียกอะไร ดี เป็นสาย ที่ตะโกนได้ มีประสิทธิภาพมาก
Now, close ears.
ที่สุดนะครับ
Get safe.
The trucks are somewhere near.
ดังมากผมขอปรับหู ฟังแป๊บ
Keep an eye out for Vlad's couriers too. Don't drop them.
โอเค
Now, get those trucks open. Let's see what's inside them.
Pop those trucks open. Get fingers out of asshole.
โอ้
They're blocking everything.
โอเค ผมต้องรีบหาตัวประกันให้เร็วที่สุดนะเนี่ย ยังไม่ได้หาเลยนะครับ เพราะต้องจอดตู้เองนะ โอเค มาก่อนหนึ่ง อันนั้นก็ยิงจัง โอเค มีคนเข้านะครับ ไอตัวนั้นนี่ก็อู้เลยนะ ไม่ขยับไปไหนเลยนะเนี่ย โอเค เริ่มเข้ามาเรื่อยๆครับ ดีแล้วนะ ดีแล้ว น่ะ มีคนโดนเตะนะครับ โอ้ย พยายามจะโดดเข้าไป มันโดดเข้าไปไม่ได้ใช่ไหม ไม่ค่อยได้เล่นด่านนี้นะครับ เอาล่ะ ผมจะไปหาอีกตู้หนึ่งเลยแล้วกัน
Where's that second truck? Gotta be around here somewhere.
ถ้าไม่ใช่ตรงนี้ก็น่าจะต้องชั้นบนแล้วล่ะ ขึ้นทางไหนวะ ตรงนี้ใช่ปะ โอ้ มีคนล้มนะครับ <laughs> โดนเรเดอร์คิก <laughs> กำลังลุ้นอยู่ว่าจะช่วยไหวไหมนะ ดีแล้วที่ทำได้ครับ ปืนใหม่ที่มากับ DLC Biker Heist ผมชอบมากเลยนะ Submachine Gun น่ะ โคตรดีนะครับในการบู๊อะ ใช้ง่ายด้วย ยิงง่ายนะครับ มี stat ทุกอย่างที่โอเคมาก ยกเว้น Concealment ซึ่ง สายนี้ไม่ใช้นะครับ มันเลยออกมาโอเคทีเดียว ผมอยากได้ตัวประกันเพิ่มนะเนี่ย แต่บางทีเวลาเราเล่นกับคนที่เราไม่รู้จักกันจับตัวประกันก็เป็นเรื่องยากครับ
You'll never carry those out. Gonna need a transport and a way out. Give me a minute. I'll find something.
โยนลงไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอ้โหกระสุนหมด
Gang, there's a construction yard across the river. Got a truck parked up. Reckon it's our best way out. Sending you C4 now. Protect the safes.
อยากได้ตัวประกันเพิ่มเยอะๆเลย แต่ถ้าทีมไม่ได้รู้กับเราด้วยเขาจะไม่ได้ช่วยเราจับนะครับ จะจับคนเดียวก็ไม่ว่างขนาดนั้น โอเค โอเค ได้แค่นี้ 2 ตัวนะครับ ตัวเก่ายังไม่ตาย เนี่ยครับ จะเห็นว่าแพทตอนนี้มันสามารถสั่งนั่งได้หลายคนแล้วนะครับ เพราะงั้น จะไม่ เขาเรียกอะไร จะไม่ยากนะครับ ยิ่งเราเป็นตัวละครที่สั่งได้ดีที่สุดนะครับ ในตอนนี้เนี่ย คือ skill ไหนที่เป็น skill ตะโกนมีหมดนะครับ มีครบหมดนะครับ มันทำให้ชีวิตง่ายขึ้น แต่เขายิงตัวประกันเหรอ อ๋อ เขาเอาไปใช้เหมือนกันนะครับ โอเค แบบนี้โอเคครับ คิดว่ายิงทิ้ง <laughs> เห็นมันหายไป โอเค โอ้ โดเซอร์ ไม่อยากสู้เลยกระสุนไม่มี อ๋อ ตายเลยเหรอ ไม่ได้ตั้งใจให้ตายนะเนี่ย เพื่อนมีกระเป๋ากระสุนอีก2ใบ จิ้มไม่โดน โห ตายได้เนี่ย โหลดไม่ทันนะครับ ให้เขาไปหยิบแล้วกัน ไหนๆเขาก็ไปแล้วนะครับ เขาขยันจับตัวประกันเหมือนกันนี่ ตัวประกัน6คนแล้วนะครับ ดีมาก ไม่อยากวางในนี้เลย วางนี่แล้วกัน เดี๋ยวจะไม่ได้วางซะนะครับ ด่านนี้มันเคลื่อนที่เยอะ ผมก็จำไม่ได้ว่าต้องวางตรงไหนด้วย เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ โอเค เยี่ยม มีด่าด้วย
That will do. Start getting them out and into the truck.
ตายดิเฮ้ย เออ ตกใจเกือบยิงแล้ว ปืนจะลั่นเมื่อกี้ โอเค ไปเลย เมื่อกี้แหลกหรืออะไร ทำไมเหมือนเขาถอยรถไม่ได้
Get the safes out, gang. Yeah, I know it's over 100 degrees, but get to it.
ทำไมเขาไม่ขับอ่ะ อ๋อ ล้อมันติดนะครับ จริงๆคือที่ผมอัดอยู่นี่มันดึกมากแล้วผมก็ขี้เกียจนะครับ <laughs> เพราะงั้นผมก็จะขี้เกียจทุกอย่างนะครับ แม้แต่การเดิน
The roads are too damn jammed with useless things
โอเค
shit like that. We are flying you out. Light up flare so the pilot can see you.
Guys, the pilot is circling. Drop the flare.
ตัวประกันหายไปส่วนหนึ่งนะครับ น่าจะโดนปล่อยละ แต่ไม่เป็นไร หาใหม่ได้ อ้าวเขาเอาไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไร อ๋อ มีติดอยู่นู่น กี่คนหนึ่งหรือสอง ไอตัวซ้ายนั่นอะไร กระเป๋ายานะครับ ว้าว sniper เสียงดังลั่น อยู่ไหนอะ โอเค เขาเก็บไปแล้วนะครับ sniper อ๋อ ผิดปุ่ม ปาไม่ถึงด้วย กะไม่ถูก โอเค กลับเข้าด้านในดีกว่า รู้สึกว่าในนี้ก็หรรษาใช้ได้นะครับ โอเค กำลังกลัวเลย จะล้มไหมเนี่ย แต่ถึงล้มตัวนี้มี spy นะครับ สามารถตะโกนชุบได้นะ ถึงแม้ว่า skill จะโดนเปลี่ยนไปแล้ว แต่ว่าก็ยังดีอยู่ครับ ปาแบบแก้ตัว ไม่ถึงไง นี่น่าจะไกลสุดที่ปาได้แล้วนะ เออ ช่างมันเถอะ เปลืองกระสุน เขายิงทิ้งไปเลย ไม่เป็นไรครับ จะจบแล้ว <laughs> โอ้ ยิงไวเกิน โอ้ย sniper โอเค เป็นผู้เสียสละนะครับ วันนี้เรานั่งหลัง ปืนหาย เฮ้ย ปืนหาย แต่ยิงได้ เล็งได้ด้วย ดีครับดี หวังว่าจะแก้บั๊กเร็วๆนี้ กำหมัดให้เลย โอเคนะครับ จบไป มีหลายอย่างที่อาจจะดูงงๆอยู่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังในคลิปต่อไปว่ามี skill อะไรบ้าง ทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ concept มันต่างไปตรงไหนนะครับ จากรอบนี้นะครับ ที่เป็นหลังอัปเดต100 กับ ก่อนหน้านี้นะครับ ที่เป็น skill อีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้เล่นเก่าจะจำได้ แต่ถ้าว่าใครที่เพิ่งจะมาซื้อใน Summer Sale 2016 อาจจะไม่รู้นะครับ ซึ่งไม่เป็นไรนะครับ สามารถใช้อันนี้แทนได้นะครับ ก็รอดูคลิปต่อไปกันแล้วกันเนาะ สุดท้ายก็ขอฝากสปอนเซอร์ด้วยกับร้านเกม Steam Store นะครับ อย่าลืมนะไปกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผม แล้วก็ใครก็ตามที่อยากจะเพิ่มเติมอะไร หรือว่าอยากสอบถามอะไรสามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ กลับมาแน่นอนทุกคอมเมนต์เลยเนาะ แล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ